กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางมาติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของคุณตาสมัยค่ะ คุณตาสมัยฝันเห็นพระค่ะพระมาบอกเลขคุณตาค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของคุณตาได้มาสามตัวค่ะ ตัวเลขของคุณตาจะเป็นตัวไหน ตอนนี้คุณตาสมัยก็นั่งรอแล้วค่ะท่านผู้ชมก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันค่ะ ไปค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ คุณตาสมัยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาหาคุณตาอยู่บ้านคือเก่าเนาะค่ะเนาะได้ยินข่าวมาว่าคุณตานี่ฝันค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของคุณตาแล้วก็แนวทางตัวเลขของคุณตานี่เพิ่นสิมีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมก็ให้คุณตาเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะคุณตาฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันว่าครูบาบอก
ค่ะ
เลข
ค่ะ
ว่าสิบอกมึงว่าเลยบ่กล้าบอกมา
ฝันว่าคุณปะครูบาเพิ่นบอกเลข อืมค่ะ
ไปไปว่างก็ไปบอกเพิ่นเพิ่นก็บอกที่อีกครูบา
อืม
เป็นความฝันหรือ
เป็นความฝันเนี่ย
อ๋อฝันฝันมื้อใดคุณตา
แต่ก็ขึ้นบ้าน
ฝันมื้อ
หมู่บ้านไปเพาะกันไปงานพวกนี้
อ่ำฝันแล้วค่ะบังเอิญไปพ้อกันอีหลี
ค่ะ
บอกกันที่ปุ่น
ค่ะ ฝันว่าครูบานี่มาบอกเลขครูบาที่เพิ่นบอกเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่คะคุณตา
ย่างอยู่ในหมู่บ้านเห็นย่างอยู่นั่น
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อ
ผู้เป็นย่างอยู่
เป็นครูบาที่นับถือกันอยู่เนาะค่ะเนาะ เห็นกันอยู่เนาะค่ะเนาะ
ลูกหลานนั่นล่ะไปเห็นเพิ่น
อ๋อ ค่ะ
ไปบอก
เพิ่นบอกอยู่ไสคุณตา
เพิ่น บอกคือหันอยู่เฮ็ดงานน่ะเพิ่นก็ปากกามาเขียนเลยเขาเขาเขียนให้ว่าเขียนนี่สิลืมอย่าลืมเด้อเพิ่นเพิ่นก็บอกลำไรอยู่สองเทื่อ
ค่ะ
ตัวใดคุณตา
เก้าเก้าสองสามศูนย์หนึ่ง
เก้าเก้าสองสามศูนย์หนึ่ง
เลขหกโตเลย
เก้าเก้าสองนี่อันหนึ่งบันสามศูนย์หนึ่งอีกหนึ่งเนาะมีสองเลยค่ะ
เป็นเลขหกตัวแต่ว่าสองขุมเนาะคุณตาเนาะ
เพิ่นลำไรน้ำหมู่บ้านเพิ่นยังบอกอยู่สองเที่ยงเที่ยยังมาเมื่อวาน
ค่ะ
อืม
ย่างออกไปออกมาในเฮียนเพิ่นย่างอยู่เลย
ค่ะ
ก็มันพระนิดหน่อยสิบพรรษาแล้ว
โอ้ เป็นพระผู้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ
เป็นพระผู้ใหญ่
ค่ะ
เพิ่นก็ย้ำตัวเลขอยู่จั่งซั้น
ย้ำตัวแรกก็เลยเลยว่ากับเพิ่นอีกว่าเพิ่นว่าไอ้จำได้บ่ล่ะคันว่ามันสูงเอามันต่ำที่ล่ะเพิ่นว่าต่ำซ้ำไหนล่ะเพิ่นว่า เขาเลขสองนี่มาใส่เลขสามออกไอ้ตัวมันเพิ่นว่าล่ะออกมันก็หัวบ่าย
ค่ะ
เอาเลขสองออก เอาออกจากตัวใด
เอาเลขสามพวกนี้
อ๋อ เอาเลขสาม
ไอ้ เลขสองมาใส่คือคนมันออกแล้วเพิ่นว่าสามศูนย์ศูนย์สามน่ะ
อืม
อ๋อ ค่ะ
เอาเลขสามออกเอาเลขสองมาใส่
เออเลขสองมาใส่เลย
ใส่ไสล่ะคุณตา
ใส่ทางหน้า
ใส่หันละ <laughs> มันมัน
ใส่ทางหน้าบ่
เออ
อืมใส่ทางหน้า
ลดลงมาตัวเดียวก็ได้ตัวเพิ่นว่าเพิ่นว่า
อืม
พอลำไรเอ้าแล้วก็ให้ซื้อเลขอีตัวเดียว
ค่ะ
เพิ่นเคยบอกบ่คุณตา
บ่บ่บ่ค่อยนี่เด้บ่ได้เว้าบอกงานใดงานศพก่อนมันก็บ่บอกบ่ว่าจังได๋แต่ไปเห็นหมู่บ้านมันหมู่บ้านซื้อแล้วพอเพิ่นว่า
ค่ะ ในความฝันนั่นก็ฝันเห็นครูบาคนนี้บัดนั้นตื่นขึ้นมาก็ไปพ้อเพิ่นอีหลี
เออ
อ๋อ ค่ะ
ในความฝันฝันเห็นเพิ่นนั่นไปจั่งใดมาจั่งใดคุณตา
แล้วเป็นไปยังไปพ่อพ่อแล้วว่าว่าโปรดภัยเด้ออะไรเพิ่นก็เลยบอก
ในความ ในความฝันนั้นเพิ่นให้บ่
เออ งั้นให้นี่เพิ่นบอกเลขของตัว
อ๋อ
อืม
บัดนี้ไปเจอเพิ่นโตจริงจริงมื้อวานเพิ่นก็บอก
เออเพิ่นก็ว่าอย่าลืมเด้อเพิ่นเพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็ว่าอย่าลืม
อ๋อค่ะค่ะบังเอิญเพิ่นก็ไปพ้อเพิ่นจริงๆอีหลีเนาะ เพิ่นก็เลยบอกตัวเลข
เหมือนรู้กันในความฝันเนาะคุณตาเนาะ เพราะว่าฝันเห็นเพิ่นแล้วตื่นเช้ามาก็ไปช่วยงาน ไปช่วยงานผัดไปพ้อเพิ่น เพิ่นก็ว่าอย่าลืมเด้อ
อืม
เพิ่นหมู่บ้านลำไรสองสามเรือไปหมู่บ้าน
ค่ะ อืม ย้ำแล้วย้ำอีก
ย่ำเลยย่ำบัดตัวเพิ่นจังว่าอันว่าสามมันสูงเอาสองมาใส่ที่แล้วเพิ่นลงบอกบอกเพิ่นก็หัวน่ะย่างไปเฉยแค่ไป
ค่ะ ถ้า ถ้าแม่นคุณตาเอาสองใส่นี่สิใส่ตัวใด
ก็ใส่ตัวท้ายตัวตัวตัวสามมีแล้วเขาก็ถามบอกว่าสองมาใส่ไปมันจะเอาสองศูนย์หนึ่งที่ไป
อ๋อ
ค่ะ
สามศูนย์หนึ่งเพิ่นให้แล้ว ก็เลยว่าเพิ่นว่าถ้าบ่มักก็ให้เอาสามออกมันออกแล้ว
อืม
เอาสองใส่คุณตาก็เลยว่าสองศูนย์หนึ่ง
เออ
กับเก้าเก้าสองนี่คือยังอยู่คือเก่าเนาะคุณตาเนาะ
อยู่อยู่อยู่คือเก่า
ค่ะ บัดนี้สองขุมนี่คุณตามักตัวใดแรง
ก็สิมาตัวท้ายแล้วก่อนตัวเนาะ
ค่ะ
กลับเอาที่เฮาบ้าน
ค่ะ
สองศูนย์หนึ่งนี่บ่ค่ะคุณตา
อ่า
ก็ตัดเลนเอาเนาะ
ค่ะตัดเอา
อ่า
หมุนเอาเนาะค่ะเนาะ
ตัดเลนเนาะค่ะ
เฮาก็หมุนเอาเองเฮาตัวคันเฮาสิ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณตาเคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อบ่
บ่เคยบ่ค่อยเห็นเพิ่นแต่เห็นตัวจริงแค่ว่าไปไปพ้อกันงานแต่ก่อนก็ไปพ้อกันก็
ค่ะ บ่ บ่ค่อยฝันเห็นเนาะ
พ้อบ่รู้ว่าอยู่เรื่อยอยู่ว่า
แต่ว่าโดยปกติแล้วคุณตาก็เป็นคนที่บ่ค่อยฝันอยู่แล้วเนาะคุณตาเนาะ โดนโดนจั่งสิฝันเทื่อหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
มีแต่
มารอบนี้ก็บังเอิญเนาะ มันมีหยังในใจบ่คุณตาที่แบบว่าฝันแล้วก็บ่คิดว่าสิไปพ้อเพิ่นจั่งซี้บ่
บ่ บ่คิดว่าไปสิไปบ่บ่ว่าเพิ่นสิบอกอีก
อื
อ๋อค่ะ
ม ค่ะ ค่ะ
มาบอกในฝันแล้วไปพ้อตัวจริงจริงก็ยังย้ำอยู่จั่งซั้น เหมือนเพิ่น
ย้ำแล้วย้ำอีก
ว่าว่า
เหมือนเพิ่นรู้ว่าเพิ่นนี่มาเข้าฝันคุณตาเนาะ
พอก็จะคิดว่าเอ้าเทโชคกูอย่างนี้บ่คือบอกลำไแล้ว
อืม
ค่ะ แต่ว่าตัวที่คุณตามักก็สองศูนย์หนึ่งเนาะ แต่ว่าก็กันกันไว้นำแหน่ค่ะเก้าเก้าสองนั่น เพราะว่า
มา
เพิ่นบอกมานำกันเนาะค่ะเนาะ
มา
ค่ะ
แต่ว่าเจ้าภาพเพิ่นบอกเด้บ่ว่ามาหอนเพิ่นมาส่งพ่อเพิ่นมาหอนเพิ่นก็บอกว่าซื้อเพิ่นนี่เฮ้ยเพิ่นว่าเพิ่นว่าบอก
อืม เจ้าภาพเพิ่นก็บอกเนาะ
ค่ะ
ลูกพ่อบ่ไอ้ลูกลูกผู้ตายนั่น
ค่ะ
ค่ะ
ใช่แน่ว่าเพิ่นว่าให้ซื้อเก้าหานี่เด้ออย่าลืมบอก
ค่ะ ได้จักใบสองใบก็ยังไคเนาะค่ะคุณตา
เออ ก็แล้วแต่เพิ่น
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้ซื้อเก้าห้าเก้าห้านี่อายุแม่เพิ่นบ่คะหรือจั่งใด
แม่มันเก่าสอง
แม่เพิ่นเก้าสอง
เก้าสิบสองปี
แต่ว่าลูกชายผู้เพิ่นมาส่งนี่เพิ่นบอกว่าให้ลองเสี่ยงเบิ่งแหน่เก้าห้า โอ้ ค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ว่าคือว่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ บัดนี้เลขฝาโลงเพิ่นตัวใดคุณตา
เขาเพิ่นบ่ได้ถามเขาเลย
บ่ได้ถาม
อ๋อ
เขาบ่ได้
ค่ะ แต่ว่าคุณตาก็บ่ได้ถามเนาะ บ่ได้ทราบเนาะค่ะเนาะ ก็เอาเป็นว่านี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของคุณตานี่ล่ะ ที่ฝันว่าพระมาบอกนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ไปพ้อกันในงานศพก็ยังย้ำอีก ย้ำแล้วย้ำอีก เหมือนรู้ว่าคุณตานี่ฝันเห็นเพิ่นเนาะ
ค่ะ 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 ความฝันของคุณตามีอีกบ่ค่ะ
ว่า
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณตาได้หลายเนาะค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางความฝันตัวเลขเนาะค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยจะพาท่านผู้ชมมาดูแนวทางตัวเลขของคุณตาสมัย คุณตาสมัยฝันเห็นพระบอกเลขค่ะท่านผู้ชม คุณตาให้แนวทางตัวเลขมา เก้าเก้าสอง สามศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง เก้าห้า ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูแล้วก็ตัดเล่นด้วยกลับด้วยนะคะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของคุณตาสมัยงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้นุชน้อยก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชค มีลาภ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กับแนวทางตัวเลขของคุณตาสมัยกันทุกคนนะคะ ค่ะนุชน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยได้ทำคลิปดีๆออกมาอีก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ